ณใจกลาง ป่าเทือกเขาภูพานอันลึกลับ ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องของป่าทึบ และก็ตำนานเร้นลับ นายสิทธา ซึ่งเป็นหัวหน้าคนงานตัดไม้ผู้มากประสบการณ์ เขาได้นำพาลูกน้องกลุ่มหนึ่งเข้าสู่ผืนป่าแห่งนี้ ภารกิจของเขาก็คือการตัดไม้ เพื่อนำไปใช้ในการก่อสร้าง การตัดไม้นี้มันเป็นงานที่จะต้องอาศัยความแข็งแกร่งและก็ความชำนาญอย่างสูง ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าใหญ่ เสียงเลื่อยยนต์ที่ดังกระหึ่มเป็นระยะ ก็คือสัญญาณเดียวที่บ่งบอกถึงการมีอยู่ของมนุษย์ ในดินแดนอันบริสุทธิ์นี้ การเดินทางลึกเข้าไปในป่าทำให้พวกเขาได้พบกับ ทัศนียภาพอันน่าทึ่งของธรรมชาติที่ยังไม่ถูกรบกวน แต่ในขณะเดียวกันก็สัมผัสได้ถึงบรรยากาศบางอย่างที่แฝงเร้นอยู่รอบตัว ความรู้สึกอึมครึม แล้วก็ลึกลับปกคลุมไปทั่วบริเวณ ราวกับว่าป่าแห่งนี้ มันกำลังซ่อนความลับอะไรบางอย่างเอาไว้เบื้องหลัง ความงามอันน่าเกรงขามของมัน ในระหว่างการสำรวจพื้นที่เพื่อที่จะหาแหล่งไม้ที่เหมาะสมอยู่นั้น พวกเขาก็ได้พบกับสิ่งที่ทำให้ทุกคนนั้นต้องหยุดชะงัก มันเป็นหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่ง หมู่บ้านแห่งนี้ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหุบเขา ที่ปกคลุมไปด้วยต้นไม้ใหญ่แล้วก็เถาวัลย์ที่หนาทึบ บ้านไม้เก่าแก่แต่ละหลังนั้นดูทรุดโทรม แล้วก็ผุพังไปตามกาลเวลา ราวกับว่ามันถูกทอดทิ้งมานานนับศตวรรษ บรรยากาศรอบๆหมู่บ้านนั้นก็เต็มไปด้วยความเงียบงันที่น่าขนลุก ไม่มีเสียงนกเสียงแมลง หรือแม้แต่เสียงลมพัดผ่านใบไม้เลย ราวกับว่าสิ่งมีชีวิต มันต่างหลีกหนีจากสถานที่แห่งนี้ไปไกล นายสิทธาและลูกน้องก็เดินสำรวจหมู่บ้านร้างนั้นด้วยความระมัดระวัง ทุกย่างก้าวของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยแล้วก็หวาดระแวง พวกเขาพบข้าวของเครื่องใช้เก่าๆที่ยังคงหลงเหลืออยู่ภายในบ้านบางหลัง ซึ่งบ่งบอกว่า ครั้งหนึ่งนั้นมันเคยมีคนอาศัยอยู่ที่นี่ แต่ด้วยเหตุผลคนใดไม่ทราบได้ หมู่บ้านแห่งนี้จึงถูกทิ้งร้างไปอย่างกระทันหัน ความรู้สึกไม่สบายใจนั้นก็เริ่มก่อตัวขึ้นในใจของทุกคน โดยเฉพาะกับนายสิทธา ผู้ซึ่งมีประสบการณ์ในการเข้าป่ามานานหลายปี เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่างที่ผิดปกติ และก็ไม่เป็นมิตรเอาเสียเลย การค้นพบหมู่บ้านร้างแห่งนี้ก็คือเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติ ที่มันกำลังจะอุบัติขึ้นในไม่ช้านี้ มันเป็นลางบอกเหตุถึงอันตรายที่มองไม่เห็น ซึ่งซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของป่าภูพานแห่งนี้ ในตอนเย็นๆของวันนั้น ขณะที่พวกเขากำลังจะนั่งล้อมวงกินข้าวกัน ก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านใกล้เคียงแถบนั้น ก็ได้เดินทางมายังแคมป์ของพวกเขา ชาวบ้านเหล่านั้นมีสีหน้าท่าทางที่วิตกกังวลอย่างเห็นได้ชัด หัวหน้าชาวบ้านซึ่งเป็นชายชราผู้มีใบหน้าเหี่ยวย่นแล้วก็แววตาที่เต็มไปด้วยประสบการณ์ ก็ได้เอ่ยปากเตือนนายสิทธาและลูกน้องด้วยน้ำเสียงจริงจังว่า พวกเอ็งไม่ควรจะพักค้างคืนในหุบเขาแห่งนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งใกล้อยู่กับหมู่บ้านร้างนั่น คำเตือนของชาวบ้านนั้นก็ทำให้ลูกน้องบางคนก็เริ่มรู้สึกหวาดกลัว แต่บางคนกลับแสดงท่าทีที่ไม่เชื่อถือเสียเลย พวกเขาเป็นคนหนุ่มที่ว่าเติบโตมาอยู่ในเมือง ไม่เคยประสบพบเจอเรื่องราวที่เหนือธรรมชาติมาก่อน จึงมองว่าคำเตือนเหล่านั้นนะมันเป็นเพียงเรื่องงมงาย และก็ความเชื่อเก่าๆของคนป่าคนดอยก็เท่านั้น ลูกน้องคนหนึ่งก็หัวเราะเยาะขึ้นแล้วก็กล่าวว่าโธ่เอ้ย ผีสางที่ไหนมันจะมาทำอะไรพวกเราได้วะ พวกเรามาทำงาน พวกเราไม่ได้มาหาเรื่องสักหน่อย หัวหน้าชาวบ้านนั้นก็เลยถอนหายใจอย่างหนักหน่วง เขามองไปยังลูกน้องของสิทธาที่กำลังหัวเราะด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสงสาร แล้วก็เตือนซ้ำขึ้นอีกครั้งว่า พวกเอ็งไม่รู้หรอกว่าที่นั่นนะมันซ่อนอะไรอยู่ หมู่บ้านร้างนั่นนะมันมีอาถรรพ์ ใครที่เข้าไปพักค้างคืนจะต้องเจอดีกันทุกคนเลย เขาเล่าเรื่องราวสยองขวัญที่เกิดขึ้นกับคนในหมู่บ้านนั้น ที่เคยฝ่าฟันคำเตือน แล้วก็ต้องพบกับจุดจบอันน่าสยดสยอง บางคนนั้นหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย บางคนกลับมาก็อยู่ในสภาพที่เสียสติสตังค์ และบางคนก็เสียชีวิตลงอย่างปริศนา แม้ว่าคำเตือนของชาวบ้านจะดูฟังน่ากลัว แต่ว่านายสิทธาและลูกน้องบางส่วนก็ยังคงยืนกรานที่จะพักค้างคืนอยู่ในบริเวณนั้น ด้วยความเหนื่อยล้าจากการทำงานมาทั้งวัน และก็ความไม่เชื่อในเรื่องที่งมงายทำให้พวกเขาตัดสินใจที่จะฝ่าฝืนคำเตือนเหล่านั้น นายสิทธานั้นเองก็พยายามจะเกลี้ยกล่อมลูกน้องให้เชื่อฟังบ้าง ไม่มากก็น้อย แต่ก็ไม่เป็นผลสำเร็จเลย ลูกน้องบางคนก็ยังยืนยันที่จะเข้าไปพักแรมในหมู่บ้านร้าง โดยให้เหตุผลว่ามันจะสะดวกสบายกว่าการนอนในดิน ในแคมป์ชั่วคราวอีก หัวหน้าชาวบ้านมองดูพวกเขาด้วยความรู้สึกหนักใจ ก่อนที่เขาจะจากไปพร้อมกับคำเตือนสุดท้ายว่า ถ้าพวกเอ็งไม่เชื่อก็ขอให้ระวังตัวกันให้ดีก็แล้วกัน คืนนี้อาจจะไม่ใช่คืนที่สงบสุขอย่างที่พวกเอ็งคิดก็ได้ เมื่อดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าไปแล้ว ความมืดมิดก็เข้ามาปกคลุมป่าภูพานอย่างรวดเร็ว แสงจันทร์ที่ส่องลอดกิ่งไม้ลงมาเพียงริบหรี่ ก็ทำให้เงาของต้นไม้นั้นดูน่ากลัวและก็บิดเบี้ยว ลูกน้องบางส่วนที่ตัดสินใจฝ่าฝืนคำเตือนของชาวบ้านนั้น ได้เข้าไปพักแรมในหมู่บ้านร้าง บรรยากาศในหมู่บ้านเงียบสงัด จนได้ยินแม้กระทั่งเสียงลมหายใจของตัวเอง พวกเขานั้นพยายามจะข่มตาหลับลงท่ามกลางความรู้สึกไม่สบายใจ ที่เกาะกุมจิตใจอยู่ เวลาก็ผ่านไปช้าๆ จนกระทั่งถึงยามดึกสงัด เมื่อทุกคนกำลังหลับใหลอยู่ภายใต้ความมืดมิดนั้น เสียงกรีดร้องโหยหวนอันน่าขนลุกก็ดังขึ้นจากหมู่บ้านร้าง เสียงนั้นแหลมสูงแล้วก็ยาวนาน ราวกับว่ามาจากห้วงลึกของความเจ็บปวดและก็ความหวาดกลัว มันดังก้องจนไปทั่วป่า ทำให้สัตว์ป่าที่เคยส่งเสียงร้องในยามค่ำคืนต้องเงียบเสียงลงทันที ในแคมป์พักแรมของนายสิทธา ซึ่งอยู่ห่างจากหมู่บ้านร้างไกลพอสมควร ทุกคนสะดุ้งตื่นขึ้นมาด้วยความตกใจ เสียงกรีดร้องนั้นทำให้เลือดในกายของพวกเขาทุกคนเย็นยะเยือก นายสิทธาพยายามตั้งสติแล้วก็สั่งให้ลูกน้องที่เหลือ เตรียมพร้อมรับมือกับสถานการณ์ที่ไม่คาดฝัน เขารู้ทันทีว่าสิ่งที่ชาวบ้านเตือนนั้นมันได้เกิดขึ้นแล้ว และความหวาดกลัวก็เริ่มคืบคลานเข้ามาในจิตใจของทุกคน เสียงกรีดร้องตามมาด้วยเสียงโครมครามคล้ายกับการต่อสู้กัน และเสียงครวญครางของมนุษย์ที่ดังแว่วมาเป็นระยะ นายสิทธาตัดสินใจ พาลูกน้องที่เหลือจะเข้าไปช่วยเหลือลูกน้องที่อยู่ในหมู่บ้านร้าง แม้จะรู้ว่ามันอันตรายเพียงใด เขารวบรวมลูกน้องที่ยังพอมีสติ และก็กล้าหาญพอที่จะติดตามเขาเข้าไป พวกเขาจุดคบไฟแล้วก็เดินฝ่าความมืดมิดเข้าไปในหมู่บ้านร้างด้วยความระมัดระวัง เมื่อเข้าไปถึง ภาพที่เห็นทำให้ทุกคนต้องตกตะลึง กลุ่มลูกน้องที่เข้าไปพักแรมอยู่ในสภาพที่น่าเวทนามาก บางคนนั้นนอนสลบไสลอยู่กับพื้นดิน มีร่องรอยการถูกทำร้ายร่างกายอย่างรุนแรง เสื้อผ้าขาดวิ่น แล้วก็มีรอยขีดข่วนคล้ายกับกรงเล็บขนาดใหญ่ ผู้รอดชีวิตบางคนอยู่ในสภาพหวาดผวา ดวงตาเบิกโพลงขึ้นด้วยความหวาดกลัว พวกเขาพยายามจะเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือ พวกเขาเล่าว่าเขาถูกจู่โจมด้วยเงาร่างประหลาดคล้ายกับคนผสมลิง ร่างกายของมันนั้นใหญ่โตมาก มีขนที่ดกดำ และมีดวงตาสีแดงก่ำ สัตว์ประหลาดนั้นมันเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วและแข็งแกร่งอย่างไม่น่าเชื่อ พวกมันเข้าจู่โจมพวกเขาอย่างบ้าคลั่ง ทุบตีแล้วก็ขีดข่วนด้วยกรงเล็บอันแหลมคม ความหวาดกลัวทำให้พวกเขาไม่สามารถต่อสู้ได้ และทำได้เพียงกรีดร้องขอความช่วยเหลือเท่านั้น นายสิทธาและก็ลูกน้องรีบเข้าไปช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ แล้วก็นำพวกเขากลับมายังแคมป์พักแรม ที่อยู่ห่างจากหมู่บ้านร้างออกมา บรรยากาศในแคมป์นั้นเต็มไปด้วยความโศกเศร้าและก็ความหวาดกลัว ทุกคนต่างรู้สึกได้ถึงความจริงของสถานที่ที่พวกเขาเผชิญอยู่ คืนนั้นก็ไม่มีใครกล้าหลับลง ทุกคนต่างเฝ้าระวังภัยที่มันอาจจะกลับมาอีกครั้ง ตอนเช้าของวันถัดมา แสงสว่างก็สาดส่องลงมายังป่าภูพาน แต่กลับไม่สามารถขับไล่ความมืดมิดและความหวาดกลัวที่ปกคลุมแคมป์พักแรมของนายสิทธาได้ ลูกน้องที่ได้รับบาดเจ็บได้รับการปฐมพยาบาลเบื้องต้น แต่ว่าสภาพจิตใจของทุกคนนั้นก็ยังคงย่ำแย่จากเหตุการณ์สยองขวัญเมื่อคืนนี้ นายสิทธาในฐานะหัวหน้า ตัดสินใจที่จะไม่ยอมแพ้ต่อสิ่งลี้ลับที่คุกคามพวกเขา เขาจะต้องการหาคำตอบและต้องการปกป้องลูกน้องที่เหลือ ด้วยความมุ่งมั่นที่จะเผชิญหน้ากับสิ่งที่เกิดขึ้น นายสิทธาจึงได้ชวนลูกน้องที่ยังพอมีกำลังใจและก็ความกล้าหาญพอ ที่จะติดตามเขาเข้าไปในหมู่บ้านร้างอีกครั้ง คราวนี้พวกเขาเตรียมของไปมากกว่าเดิม ทุกคนถืออาวุธเท่าที่จะหาได้ ไม่ว่าจะเป็นขวาน มีด หรือก็ไม้แหลมคม แม้จะรู้ว่าอาจจะไม่สามารถต่อกรกับสิ่งที่เหนือธรรมชาติได้ แต่ก็ยังดีกว่าการยืนอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรเสียเลย เมื่อเดินทางมาถึงหมู่บ้านร้าง บรรยากาศก็ยังคงเงียบสงัดและก็น่าขนลุกเหมือนเช่นเคย แต่คราวนี้มีความรู้สึกบางอย่างที่มันแตกต่างออกไป ราวกับว่ามีพลังงานบางอย่างมันแผ่ซ่านออกมาจากใจกลางของหมู่บ้าน พวกเขาเดินสำรวจไปตามหมู่บ้าน แล้วก็บ้านเรือนต่างๆที่พังทลายลงมา จนกระทั่งมาหยุดอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งซึ่งมันดูเก่าแก่แล้วก็ทรุดโทรมมากกว่าหลังอื่นๆ ภายในบ้านหลังนั้น พวกเขาก็ได้พบเข้ากับสิ่งที่ทำให้คนทุกคนนั้นต้องเบิกตากว้างขึ้นมาด้วยความตกใจ มันเป็นโลงศพไม้โบราณขนาดใหญ่ตั้งอยู่กลางบ้าน โลงศพนั้นมันทำจากไม้เนื้อแข็งที่แกะสลักลวดลายโบราณ มันดูขลังและก็น่าเกรงขามมาก รอบๆโลงศพนั้นมีร่องรอยของการต่อสู้และคราบเลือดที่ยังไม่แห้งสนิท ซึ่งบ่งบอกว่าเหตุการณ์เมื่อคืนนี้มันอาจจะเกิดขึ้นที่นี่ นายสิทธาและลูกน้องค่อยๆเปิดฝาโลงศพออกมาดูด้วยความระมัดระวัง สิ่งที่ปรากฏอยู่ภายในนั้นทำให้ทุกคนต้องผงะถอยหลังด้วยความหวาดกลัวและก็ขยะแขยง ภายในโลงศพนั้นมันมีร่างของสัตว์ประหลาดรูปร่างคล้ายกับลิงขนาดใหญ่ นอนขดตัวอยู่ ร่างกายของมันนั้นเต็มไปด้วยขนดกดำ มีกรงเล็บที่แหลมคม และมีใบหน้าที่บิดเบี้ยว ดวงตาของมันปิดสนิท แต่ก็ยังคงแฝงไว้ด้วยความน่ากลัว นายสิทธาจำได้ทันทีว่านี่คือสัตว์ประหลาด ที่ลูกน้องของเขาเล่าถึงเมื่อคืนนี้ ด้วยความโกรธแค้นที่เห็นลูกน้องต้องได้รับบาดเจ็บ และต้องการที่จะยุติภัยคุกคามนี้ให้สิ้นซากไป นายสิทธาจึงตัดสินใจที่จะลงมือ เขานึกถึงธนูอาคมที่ได้รับมาจากหลวงปู่สอนเมื่อหลายปีก่อน ธนูที่หลวงปู่สอนมอบให้พร้อมกับคำเตือนว่า จงใช้มันเมื่อถึงคราวจำเป็นเท่านั้น และนี่คือเวลาที่จำเป็นที่สุดแล้ว นายสิทธาหยิบธนูอาคมออกมาจากย่ามของเขา ลูกศรที่ปลายแหลมถูกอาบด้วยมนต์ขลังบางอย่าง เขากำหนดเป้าหมายไปยังร่างของสัตว์ประหลาดในโลงศพด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น และต้องการที่จะแก้แค้นให้กับลูกน้อง นายสิทธาเหนี่ยวสายธนูแล้วก็ปล่อยลูกศรออกไป ลูกศรพุ่งตรงเข้าไปปักตรงกลางร่างของสัตว์ประหลาดนั้นอย่างแม่นยำ เสียงคำรามมันน่ากลัวดังขึ้นจากร่างนั้น ก่อนที่มันจะแนบนิ่งไปในที่สุด หลังจากที่ลูกศรอาคมของนายสิทธานั้นปักเข้ากลางร่างของสัตว์ประหลาดในโลงศพ เสียงคำรามมันน่าขนลุกก็เงียบหายไปพร้อมกับการเคลื่อนไหวที่หยุดนิ่งลง ทุกคนในพื้นที่นั้นต่างถอนหายใจด้วยความโล่งอก แต่ก็ยังคงเต็มไปด้วยความหวาดระแวง นายสิทธาเดินเข้าไปใกล้โลงศพอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบให้แน่ใจว่า สิ่งชั่วร้ายนั้นมันได้ถูกกำจัดไปแล้วจริงๆ ร่างของสัตว์ประหลาดนั้นดูสงบนิ่ง แต่ว่าบรรยากาศรอบๆนั้นก็ยังคงเต็มไปด้วยพลังงานลึกลับที่น่าสะพรึงกลัว นายสิทธาตระหนักดีว่าการยิงธนูอาคมเพียงอย่างเดียว อาจจะไม่เพียงพอที่จะกำจัดสิ่งชั่วร้ายเช่นนี้ได้อย่างถาวร เขาก็นึกถึงคำสอนของหลวงปู่สอนที่เคยกล่าวเอาไว้ว่า สิ่งชั่วร้ายบางอย่างไม่สามารถถูกทำลายได้ด้วยอาวุธธรรมดา ต้องใช้ไฟชำระล้างเท่านั้น ด้วยความคิดนั้น นายสิทธาจึงตัดสินใจที่จะเผาทำลายโลงศพแล้วก็ร่างของสัตว์ประหลาดให้สิ้นซากไป เพื่อไม่ให้มันกลับมาคุกคามผู้คนได้อีก ลูกน้องของนายสิทธาก็ช่วยกันรวบรวมฟืนแล้วก็กิ่งไม้แห้งมาวางรอบๆโลงศพ พวกเขาทำงานด้วยความเร่งรีบแล้วก็เงียบงัน ทุกคนต่างรู้สึกถึงความสำคัญของภารกิจนี้ การกำจัดสิ่งชั่วร้ายนี้ให้หมดสิ้นไปก็คือหนทางเดียว ที่จะนำความสงบสุขกลับคืนมาสู่พวกเขาและป่าแห่งนี้ เมื่อกองฟืนถูกจัดวางอย่างแน่นหนา นายสิทธาก็ได้จุดไฟขึ้น เปลวไฟสีแดงฉานลุกโชนขึ้นอย่างรวดเร็ว แผดเผาโลงศพแล้วก็ร่างของสัตว์ประหลาดนั้นจนมอดไหม้ไป ควันสีดำลอยขึ้นสู่ท้องฟ้า กลิ่นเหม็นไหม้คละคลุ้งไปทั่วบริเวณ เสียงไม้ที่ถูกไฟเผาไหม้ดังเปรี้ยประเปรี้ยประ ผสมกับเสียงลมที่พัดหวีดหวิว ทำให้บรรยากาศยิ่งดูน่าขนลุกมากขึ้นไปเรื่อยๆ นายสิทธาและลูกน้องยืนมองเปลวไฟที่กำลังทำลายล้างสิ่งชั่วร้ายนั้น ด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย มีทั้งความโล่งใจ ความโกรธแค้น และความหวาดกลัวที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในใจลึกๆ เมื่อเปลวไฟมอดดับลง ก็เหลือเพียงเถ้าถ่านสีดำและกลิ่นควันจางๆ นายสิทธาและลูกน้องรู้สึกเหมือนกับว่าได้ยกภูเขาออกไปจากอกแล้ว พวกเขาเชื่อว่าภารกิจของพวกเขานั้นได้สำเร็จลุล่วงลงแล้ว และป่าภูพานก็จะกลับมาสงบสุขอีกครั้ง แต่ความจริงแล้ว นี่มันยังเป็นเพียงจุดเริ่มต้น ของการทำความเข้าใจปรากฏการณ์ที่เหนือธรรมชาติที่เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ พวกเขายังไม่รู้เลยว่าสิ่งที่พวกเขาทำลายไปนั่น มันคืออะไรกันแน่ และยังมีอะไรอีกบ้างที่ซ่อนอยู่ในเงามืดของป่าภูพานแห่งนี้ หลังจากที่เหตุการณ์เผาทำลายร่างของสัตว์ประหลาดไปแล้ว นายสิทธาและลูกน้องก็ยังคงรู้สึกสับสนและหวาดกลัว พวกเขาไม่เข้าใจว่าสิ่งที่พวกเขาเผชิญหน้าอยู่นั้นมันคืออะไรกันแน่ และทำไมมันถึงได้เกิดขึ้นในป่าแห่งนี้ แม้ว่าจะรู้สึกโล่งใจที่ได้กำจัดสิ่งชั่วร้ายไปได้ชั่วคราว แต่ว่าความสงสัยและความไม่สบายใจก็ยังคงเกาะกุมจิตใจของทุกคนอยู่ นายสิทธาตระหนักดีว่า พวกเขาต้องการคำอธิบายที่ชัดเจนกว่านี้ และมีเพียงคนเดียวเท่านั้นที่จะให้คำตอบแก่พวกเขาได้ นั่นก็คือหลวงปู่สอน หลวงปู่สอนท่านเป็นพระธุดงค์ผู้มีวิชาอาคม และเป็นที่เคารพบูชาของชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง ท่านเป็นที่รู้จักกันดีในเรื่องราวของความรู้ความเข้าใจในเรื่องลี้ลับ และสิ่งที่อยู่เหนือธรรมชาติ นายสิทธาเคยได้รับธนูอาคมจากหลวงปู่สอนเมื่อหลายปีก่อน พร้อมกับคำเตือนให้ใช้เมื่อถึงคราวจำเป็นเท่านั้น ซึ่งบัดนี้เขาก็ได้ใช้มันไปแล้ว นายสิทธาจึงตัดสินใจนำลูกน้องที่เหลือเดินทางไปพบหลวงปู่สอน ที่สำนักของท่าน ซึ่งตั้งอยู่ไม่ไกลจากป่าภูพานสักเท่าไหร่ การเดินทางไปยังสำนักของหลวงปู่สอนนั้นเต็มไปด้วยความเงียบงัน ทุกคนต่างจมอยู่กับความคิดของตัวเอง แต่เมื่อมาถึงสำนักของท่าน พวกเขาก็ได้เข้าไปพบกับหลวงปู่ที่กำลังนั่งสมาธิอยู่ที่ใต้ต้นไม้ใหญ่ หลวงปู่สอนดูสงบนิ่งและมีเมตตา แม้จะยังไม่เอ่ยปากเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ฟัง แต่หลวงปู่สอนก็ดูเหมือนจะรับรู้สิ่งที่พวกเขาเผชิญมาแล้วล่ะ ท่านมามองมาที่นายสิทธาและลูกน้องด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ นายสิทธาเริ่มเล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นให้ท่านฟัง ตั้งแต่การพบหมู่บ้านร้าง เสียงกรีดร้องในยามค่ำคืน และการถูกจู่โจมของสัตว์ประหลาด ไปจนถึงการเผาทำลายร่างนั้น หลวงปู่ท่านนั่งฟังอย่างตั้งใจ ไม่ได้แสดงท่าทีตกใจหรือว่าประหลาดใจเลย แม้แต่น้อย เมื่อนายสิทธาเล่าจบ หลวงปู่สอนก็ถอนหายใจเบาๆ ก่อนที่ท่านจะเริ่มอธิบายด้วยน้ำเสียงที่สงบแล้วก็หนักแน่น สิ่งที่พวกเอ็งเห็นหรือเผชิญหน้าอยู่นั้นน่ะมันคือผีป่า มันเป็นวิญญาณร้ายที่สิงสถิตอยู่ในป่าลึกมานานนับร้อยปี ผีป่าพวกนี้จะกินเลือดคนแล้วก็สัตว์เป็นอาหาร มีฤทธิ์มีเดชมากในเวลากลางคืน แม้ว่ามันจะอ่อนแอลงในเวลากลางวัน หลวงปู่สอนอธิบายเพิ่มเติมว่า ผีป่านั้นมันไม่ได้มีรูปร่างที่แน่นอน มันสามารถแปลงกายได้หลายรูปแบบ แต่ส่วนใหญ่จะปรากฏกายในลักษณะคล้ายคนผสมลิง หรือว่าสัตว์ประหลาดที่มีกรงเล็บแหลมคมเพื่อใช้ในการล่าเหยื่อ ท่านเล่าได้ถึงที่มาของผีป่าว่าเกิดขึ้นจากวิญญาณอาฆาตของมนุษย์ ที่ตายอย่างทรมานในป่า และไม่ได้รับการทำพิธีอย่างถูกต้อง ทำให้วิญญาณเหล่านั้นกลายมาเป็นผีป่าที่คอยหลอกหลอนผู้คน แล้วก็ทำร้ายผู้คนที่ล่วงล้ำเข้ามาในอาณาเขตของมัน หลวงปู่สอนยังให้คำแนะนำถึงวิธีรับมือกับพวกมันด้วย โดยเน้นย้ำถึงความสำคัญของการมีสติและไม่ประมาท และการเคารพต่อสิ่งลี้ลับในธรรมชาติ หลังจากที่หลวงปู่สอนได้อธิบายถึงธรรมชาติของผีป่าแล้วก็ที่มาของมันแล้ว นายสิทธาและลูกน้องก็รู้สึกกระจ่างแจ้งขึ้นมาก ความหวาดกลัวที่เคยเกาะกุมจิตใจนั้นก็เริ่มคลี่คลายลง แต่ก็ถูกแทนที่ด้วยความตระหนักถึงภัยคุกคามที่ยังคงมีอยู่ในป่าภูพาน หลวงปู่สอนท่านก็มองเห็นความกังวลในแววตาของพวกเขา และรู้ดีว่าการกำจัดผีป่าเพียงครั้งเดียวนั้น อาจจะไม่เพียงพอที่จะนำความสงบสุขที่แท้จริงกลับคืนมาได้ ด้วยปณิธานนั้นแน่แน่ที่จะปกป้องผู้คนจากภยันตรายของผีป่าแล้วก็สิ่งลี้ลับอื่นๆ ที่ซ่อนอยู่ในป่าแห่งนั้น หลวงปู่สอนจึงตัดสินใจที่จะสร้างสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจขึ้นในบริเวณนั้น ท่านเล็งเห็นว่าการมีสถานที่ปฏิบัติธรรม น่าจะเป็นเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณ แล้วก็เป็นศูนย์รวมของความดีงามที่จะช่วยขับไล่สิ่งชั่วร้ายให้ออกไปจากพื้นที่นั้นได้ ท่านจึงเริ่มก่อตั้งสำนักวิปัสสนาขึ้นในบริเวณใกล้เคียงกับหมู่บ้านร้าง ที่เคยเป็นแหล่งซุกซ่อนของผีป่า การก่อสร้างสำนักวิปัสสนานั้นไม่ใช่เรื่องง่าย ท่ามกลางป่าลึกที่ห่างไกลความเจริญ หลวงปู่สอนและลูกศิษย์ต้องใช้ความพยายามอย่างมากในการบุกเบิกพื้นที่ และหาวัสดุในการก่อสร้าง แต่ด้วยความศรัทธาอันแรงกล้าและพลังแห่งเมตตาธรรม สำนักวิปัสสนาก็เริ่มก่อร่างสร้างตัวขึ้นทีละเล็กทีละน้อย ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียงเมื่อทราบข่าวก็ต่างพากันมาช่วยเหลือ ด้วยแรงกายแรงใจ บ้างก็นำอาหารมาถวาย บ้างก็ช่วยขนไม้ขนหิน เพื่อใช้ในการก่อสร้าง ทุกคนต่างเชื่อมั่นในบารมีของหลวงปู่สอน และหวังว่าสำนักแห่งนี้จะเป็นที่พึ่งของพวกเขาได้ สำนักวิปัสสนานี้ก็เลยกลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของผู้คนในเวลาอันรวดเร็ว ผู้คนจากหมู่บ้านต่างๆ พากันมาปฏิบัติธรรม ฟังเทศน์ฟังธรรม และก็ขอคำปรึกษาจากหลวงปู่สอน ท่านได้สอนให้ทุกคนรู้จักการทำความดี การมีสติ และการใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาท ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและสิ่งลี้ลับที่มองไม่เห็น นอกจากนี้หลวงปู่สอนก็ยังได้สอนวิชาอาคม และคาถาป้องกันภัยให้กับชาวบ้านบางคน เพื่อให้พวกเขาสามารถป้องกันตนเองได้ เมื่อจะต้องเผชิญหน้ากับสิ่งชั่วร้าย ด้วยกาลเวลาที่ผ่านไป สำนักวิปัสสนาแห่งนี้ก็เจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆ มีผู้คนหลั่งไหลเข้ามาปฏิบัติธรรม และก็ขอพึ่งพิงบารมีของหลวงปู่สอนมากขึ้น จนในที่สุดสำนักแห่งนี้ก็ได้พัฒนามาเป็น วัดป่าเทพวราราม ซึ่งเป็นวัดป่าที่สงบเงียบและเต็มไปด้วยพลังแห่งศรัทธา วัดป่าเทพวรารามนั้นไม่เพียงแต่เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมเท่านั้น แต่ก็ยังเป็นสัญลักษณ์ของการปกป้องคุ้มครอง และเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านในเทือกเขาภูพาน ทำให้พวกเขาสามารถใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขและก็ปลอดภัย จากภัยคุกคามของผีป่า และสิ่งลี้ลับทั้งหลาย เรื่องราวการกำเนิดของวัดป่าเทพวราราม จึงได้กลายเป็นตำนานที่เล่าขานสืบต่อกันมา ถึงความเมตตาแล้วก็บารมีของหลวงปู่สอน ผู้เป็นที่เคารพยิ่ง